นี่ครับผมเป็นอันนี้ครับ เป็น เติมหนึ่งเพชรเราจะได้เป็น น้องวานก่อนนะครับผมนะ เป็น ตัวนี้ เป็นไงวะ อ่า เป็นตัวนี้ครับผมเป็นหมวกโลมานะนะ โอเคนะครับผมต้องต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมฉลาม เอ ทู อีกเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะพามาดู กิจกรรมใหม่นะครับผมนะ เป็น เติมครบ เก้าสิบเก้า เพชรรับ หมวก สุดน่ารักนะครับผมนะ อ่า ผมก็เติมอยู่ร้านนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะขึ้น ขึ้นร้านและราคาไว้ตรงซ้ายมือนะครับผมนะ อ่า ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ อืม ผมเติม สี่สิบเอ็ด wallet นะครับผมนะ หรือ สี่สิบเอ็ด บาท ได้มา ร้อยสามสิบ สามสิบ กว่าเพชรนะครับผมนะ อืม นี่ครับผม เป็นอันนี้ครับ เป็น เติมหนึ่งเพชรเราจะได้เป็น น้องวานก่อนนะครับผมนะ เป็น ตัวนี้ เป็นไงวะ อ่า เป็นตัวนี้ครับผม เป็นหมวกโลมานะนะครับผมนะ อืม อันนี้ก็ซ่อนหมวกด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เป็นหมวกของ เจ้าช้างครับ ซ่อนหมวก ซ่อนหมวกเหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้มันเติมหนึ่งเพชรนะครับ แล้วก็เก้าสิบเก้าเพชร แล้วเราจะใส่ ในในแต่ละหัวเข้าไปในโซนนะครับ ใส่เป็น น้องโลมาก่อนแล้วกันนะครับ อืม แล้วก็เข้าไปในโซนเลย นะครับ อืม ก็ราคาก็ถือว่าไม่ ค่อยแพงสักเท่าไหร่ ก็แค่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ได้ถึงสองหมวกเลยนะครับนะ มันก็ควรเก็บไว้เป็นแฟชั่นนะครับ อืม นี่ครับผม นี่ครับ เป็นหมวก นี่ครับ นี่ครับผมนะ เป็นหมวกของ เจ้าวานนะครับผมนะ ก็จะใส่ไปเล่นให้ดูนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะ
เอาใหม่อยู่ข้าปักปักไปดาวไปก่อน ไอ้ดินอยู่ตัวแล้ว
อืม
เท่ข้าเข้า
ตัวครับ นะ วิ่งหาอีกตัวแป๊บนี่ ทำไมตั้งไอวอลไม่ติดวะ ไม่ตาย ทีนี้ก็ หมวกน้องโลมานะครับมาเติมหนึ่งเพชรนะครับ อืมเดี๋ยวเปลี่ยนออกไป มาใส่มาคู่กับ คาตานะสี่เก้าเก้านะครับ ก็เท่เลยนะครับ อืมนี่ครับ อืมเอาประมาณนี้แหละนะครับสำหรับหัว น้องโลมานะ โอเคแล้วก็จะไปใส่หมวกน้อง ช้างต่อกันเลยนะครับ รอสักครู่ อ่า น้องช้างนี่นะครับผมนะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นหมวกเจ้าช้างนะครับผมนะ ขอให้พบรักและมีความสุขไปชั่วกันนะครับผมนะอันนี้ก็ซ่อนหมวกด้วยนะครับ เป็นโทนสีชมพูนะครับผมนะ อืม เดี๋ยวก็จะเอาเข้าไปเล่นในโซนกันดูนะครับ อืม นะ ผมก็รอให้เข้าโซนแป๊บนะครับ นี่นะครับผมนะ เป็นสีนี้เลยแต่สีมันจะแบบซีดนิดนึงนะครับผมนะไม่รู้อ่ะ มันเป็นอะไรนะครับตอนเอามาขายนี่สีสดจัดเลยนะ แต่พอลองเอามาใช้นี่สีซีดนะครับซีดนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเอาปืนแป๊บ อ่า นี่แหละเอาปืนตามเซตนี่แหละ อ่า เดี๋ยวเข้าไปเล่นให้ดูกันเลยนะครับผมนะ อืม ตาย อ๋อ มันโดนนะครับ มันโดน หาย ทำไมมันตั้งไอวอลเร็วกันเลยวะ ไม่เน็ต เน็ตช้าจัดดูดิ เรียบร้อยปิงครับ ไม่รู้ว่าเน็ตมันเป็นอะไรของมันนะ ไม่ใส่เน็ตอยู่นี่ เอ้ามึงเล่นเกมมาใส่เน็ตอยู่เลย ไม่ได้มึงเล่นเกมใส่เน็ตบอ มันเตือนหรอกเว้ยคนขับรถใส่เน็ต คนขับรถยังมาใส่เน็ต แปดสองอ่ะ ไม่รู้นะว่าเกมขับรถมันใช้เน็ตหรือเปล่านะ มาเจอนี่แหละ งงจัดเลยอ่ะ ถ้าเป็นพวกใช้เน็ตก็จะเป็นพวกเปิดไมค์ได้อะไรอย่างนี้นะ นี่นะใช้เน็ตก็มันเป็นเกมออนไลน์ เอาตาย เฮ้ยออนไลน์มันปิดเน็ตไว้ดิ โอ้ตายอ่ะ เดี๋ยว โนนโนน วิ่งเลย ตายจ้ะ ทำไมมันไม่ตายวะ โอเคก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ หมวกน้องช้างนะครับผมนะ เน็ตก็ปิ้งปิงนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่าก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับ อ่า มีประมาณเท่านี้แหละนะครับผมนะสำหรับ หมวกของน้องช้างและน้องโลมานะครับครับผมนะ อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กด